อยากว่าบอกว่า ผมไม่รู้หรอกว่ามันรู้สึกยังไงแต่ผม อยากจะให้กำลังใจพี่ๆผมเป็นคนพูดน้อย พูดไม่เยอะหรอก แต่อยากให้กำลังใจว่าสู้ๆผมเป็นคนหนึ่งที่แบบมีความสุขมากเวลามาคอนเสิร์ตกับพี่ทั้งสอง ผมจะ อบอุ่นปลอดภัย มีความมั่นใจเพิ่มขึ้น มาคอนเสิร์ตกับพี่ทั้งสองนะครับพี่ๆทั้งสองคนนี่ คงจะเวลายืนขึ้นหนึ่งครั้งเวลา ยืนขึ้นสักหนึ่งครั้งคนเห็นเป็นล้าน แล้วพี่สามารถสร้างความสุขให้คนเป็นล้านได้นี่คือพี่สุดยอดแล้วผมคนหนึ่งในนั้นที่มีความสุขมากที่ได้เห็นพี่ทั้งสองยืนอยู่บนเวทีแบบนี้นะครับผม ขอเสียงให้พี่ชายพี่สาวผมเลยครับ ครับผม
ขอบคุณมากครับ
พี่นุ๊กนี่ก็เป็นคนหนึ่งที่ สู้มาก นั่งกินข้าวด้วยกันเนาะฟังเรื่องราวชีวิตเขาแบบผมไม่ได้ครึ่งเลยในแรงกดดันต่างๆพี่นุ๊กเขาผ่านมาเยอะ เรื่องแค่นี้คงจะจิบจิบหรือ คงปล่อยผ่านได้ในบางเรื่องนะครับเป็นคนแรกๆด้วยที่ผมแบบมีปัญหาอะไรต่างๆผมจะเข้าไปคุยกับพี่นุ๊กคนแรก แล้วก็ได้คำปรึกษาคำให้กำลังใจที่ดีส่วนพี่ปายผมมีโมเมนต์หนึ่งที่ เดี๋ยวมันคงถึงเวลาประมาณนี้คือตอนนั้นพี่ปายเป็นพนักงานออฟฟิศออฟฟิศสิงห์มิวสิกเปิดใหม่ๆผมก็เดินไปขอปากกาออฟฟิศว่าจะไปแต่งเพลงหน่อย พี่ปายก็หยิบปากกาสีเหลืองมาให้อยู่ใน Facebook ผมผมโพสต์อยู่ ปากกาแท่งนั้นผมแต่งได้ประมาณสามเพลงนะครับเดี๋ยวคงจะได้ฟังกันว่าเป็นเพลงอะไรนะครับ สู้ๆครับพี่ทั้งสองครับผมสู้ๆขอเสียงอีกสักรอบนะครับ เย้
ขอบคุณน้องชาย
ขอบคุณครับ
ขอบคุณน้องชายมาก คือ อย่างที่น้องพูดนะครับเรา ตั้งแต่ ตั้งแต่มีงานมาก็ไม่ค่อยได้คุยกันนะครับ แล้วก็อย่างที่น้องพูดว่าก่อนหน้านี้เราจะนั่งกินข้าวด้วยกัน คือเราไม่มีเงินนะครับช่วงนั้น เรานั่งกินทอดปลาแห้งที่พี่ๆ เอฟ ซี ส่งไปให้ เราใช้ชีวิตอยู่แบบนี้บางวันเราใช้เงินไม่ถึงไม่ถึงสิบบาทยี่สิบบาทด้วยซ้ำอันนี้ผมพูดความจริงนะ ถามพี่สิงห์ดูก็ได้ คือ เราสู้มาด้วยกันน่ะ แล้วก็ดีใจที่ น้องก็ได้มาณตรงนี้เหมือนกัน ขอบคุณมากๆครับมันมันมันอธิบายไม่ถูกแล้วก็ปลายด้วยนะครับ
ใช่ครับ
เราสู้มานุกก็มีแรงกดดันหลายๆอย่างที่นุกสู้มาเหมือนกันออฟก็เหมือนกัน ดีใจ ดีใจขอบคุณมากๆครับ ขอบคุณมากขอบคุณมาก ปรบมือให้กับน้องออฟเออ
พ่อคุณแม่น้องนุ๊กธนดลด้วยนะครับสวัสดีครับ
เนี่ยครับพ่อแม่เพิ่งลูกไผ่ได้นี่ มึง
ไปจัดไป
มึงต้องศึกษาให้เยอะๆนะจะจะไปอยู่บ้านกูนะล้างจานเป็นไหมเนี่ย
ไม่
โอ้มึงไงเมียกูล้างไงมึงติ
อืม